ก็วันนี้เราจะมาแกะของที่สั่งจาก Shopee นะครับ เป็นตัวจับฉาก 90 องศาที่ใช้กับงานไม้นะครับ มาดูกันเลยครับ แล้วก็เริ่มแกะเลยครับ นี่ แกะเลย โอ้ห่อมาอย่างดีนะครับ ห่อดีมากๆ โอ้ห่อมาดีมากครับ จะเริ่มแกะ กล่องกันนะครับ ห่อมาดีมาก แทมแทมแทม โอ้ห่อแยกกันมาเลยครับ โอ้ดูนี่ครับห่อมาอย่างดีครับ นี่ครับ ลักษณะจะเป็น 90 องศานะครับ ชิ้นที่ 2 ผมสั่งมา 4 ชิ้นนะครับ 4 นี่ครับ สภาพ โอเคนะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ หยอดน้ำมันอีกนิดนึงก็ใช้ได้นะครับฝืดไปหน่อย โอเคครับ เรามาลองกันเลยครับว่าจะเข้าฉากได้ 90 องศาไหมครับ ลองกันเลยครับ เกลียวหมุนยากนิดนึงครับ ทำไมเกลียวมันหมุนยาก อ๋อหมุนออกต้องหมุนวนไปทางซ้ายครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา วิธีใช้ครับ ถ้าหมุนออกต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ นี่ครับ หมุนออก นะครับ จากนั้นเราก็เอาไม้มาลองครับว่าจะได้ฉากจริงไหม หมุนเข้าครับหมุนเข้า จะได้ฉากจริงป่ะ โอเคครับ ได้ฉากเป็นตัวทีครับ สภาพใช้งานโอเคครับแข็งแรงดีครับ ถือว่าดีมากเลยครับสำหรับงานไม้เข้าเฟรมผ้าใบนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ